หัวงอกเนาะ
ไม่เถา
หัวงอกซื่อ
อืม หัวงอกเฉยๆนะครับต่อต่อ ตอนมาเมื่อกี้นี่ผมก็มาสองขานะครับตอนนี้รู้สึกขาเป็นพัน <laughs> ดีใจนะครับ ในวันสงกรานต์ผู้สูงอายุวันนี้ผมเลยจะจัด เพลงรำวงวันสงกรานต์
ใช่
ให้ผู้สูงอายุสัก สองเพลงเชิญครับ ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเล่นแอบซ่อนลูกหลวงพวงมาลัย สุดสงกรานต์สนุกสนานกันพอใจที่วิ่งไหลน้องเขาหลบเมื่อพบหน้า พี่เข้ากอดน้องทำอ่อนทำเนียงอายคืนเดือนหงายพี่ถูกน้องถูกตา น้องนุ่นตัดสัญญารักข้างท้องฟางจนแสงเดือนจางพี่ไม่ยอมห่างน้องไกล ลืมรับคำของพี่จะบอก ที่นี่ก็พบเที่ยวงานประการเดือนอายอย่างเข้าแทนที่น้องพี่หนีพี่ไปไหนหรือเจ้าไปมีเป็นใหม่หรือพี่วิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาเมื่อสมาวันที่เก่า เก่าปีนี้เศร้า ภูเขาเศร้าสมสารคืนวันเป็นแสงเดือนเด่นเป็นพยาน กลับเถิดน้องกรานมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านนาเรา เออ ตาก็ไม่ค่อยเห็นหุ่งนะครับต้องใส่แว่น